ป้าต่อย หญิงแกร่งสู้ชีวิตที่ทำทุกอย่างเพื่อดูแลสามีตาบอดและหลานอีก5คน ความหวังที่อยากหมดหนี้ในวันนี้จะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับบทเพลงนี้
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ทิ้งคนที่ลืมความหลังที่ลำน้ำมูล หากบ่กิ่ง ทิ้งสาวให้บาบุญ น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนบุญบ่ลืมสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณบานเรื่องตะการ สายทานแม่มูลไหลลังเริ่มผ่านสวรรค์ ลอยล่องเรือ สุขลืมสัญญาหากมัน บ่นึกว่าจะไปฝันสิ้นแล้วสวรรค์ที่ลำน้ำมูล ฮัก บ่จริงทอดทิ้งลืมง่ายน้ำมูลใส สนับใจ ฮักบ่ลืม นี่แหละหนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนวุ่น ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแววดังสติเตือนใจ สาวไกลที่คงจำได้ฝั่งโอนาหนาว สาวสู้ทน น้ำฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วหนอ
เอาละครับผมพี่สุเชิญครับป้าต๋อยเป็นไงบ้าง
ค่ะป้าต๋อยสวัสดีครับป้าจ๋าสวัสดีค่ะโอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูเนาะ
ยายมาพักผ่อนจ้า
รู้เลยว่าหลานๆถึงรักยายมาก หลานๆเรียกแม่หมดเลยเหรอคะ
จ้า
แล้วก็รักหลานมากด้วย แต่ถูกแล้วนะยายนะก็สอนให้เขาทำให้ช่วยตัวเองนะเพราะว่าอีกหน่อยตอนนี้ตาก็ตาไม่ดียายก็แก่ขึ้นทุกวันเนาะ
จ้ะ
เด็กๆเขาจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้เผื่ออะไรมันก็ไม่แน่เผื่อปุบปับมีใครจากไปก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะได้อยู่ได้
จ้ะ
อันนี้เราก็คิดเผื่อไว้เนาะ
จ้ะ
หนูชอบจังเลยชีวิตแบบพอเพียงแบบเนี้ย หนูเห็นผักเห็นอะไรแปลงผักอะไรของยายนะลองจัดสรรดีๆนะจัดสรรดีๆเผื่อว่ามันจะขยับขยายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้
จ้ะ
ลองดูค่ะถ้าวางแผนดีๆทำตรงนี้ดีๆยายอาจจะไม่ต้องออกไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
จ้ะ
ออกไปรับจ้างดายหญ้าข้างนอกก็ได้ ทำแค่ในส่วนของเราก็อาจจะพอเพียงในการเลี้ยงดูหลานๆเพราะว่าได้เงินที่ดูแลลูกๆจาก หลานๆจากลูกๆทุกคนด้วยอยู่แล้วหนูว่าน่าจะพอไปได้
จ้ะ
นะคะ เรื่องการร้องเพลงหนูชอบเสียงจังเลยเสียงแบบอีสานคักๆดีจังเลยนะ แบบออกอีสานแล้วลูกคอดีด้วยลูกคอนี่ทำเป็นเลยแต่ด้วยความที่ คนที่ไม่ค่อยได้ร้องประจำไง
ไม่ได้พักผ่อน
มันก็อาจจะดู
ไม่ได้พักผ่อนด้วย
ลงรถแล้วก็มาเลย
<laughs>
นี่ขนาดไม่ได้พัก
แม่คนนั้นเขาก็ไม่ได้พักเหมือนกัน
ต่างคนต่างไม่พักไอ้คนพักเนี่ยไม่ไหวแล้ว
<laughs> มันก็อาจจะขลุกขลักนิดหน่อยนะฮะแต่ภาพรวมหนูว่า
จ้ะ
ถ้าได้มีเวลาฝึกซ้อมหรืออะไรนะหนูว่าเป็นคนร้องเพลงเพราะเลยล่ะคนหนึ่งเลยล่ะ
จ้ะ
เพราะเสียงแบบอีสานน่าฟังดีค่ะขอให้โชคดีจ้า
จ้ะ
นึกว่าเป็นพี่เราที่ไหนได้ <laughs> ไม่เป็นไรอายุเพียงแต่เลขนะสิ่งที่เขาเรียกว่ามันการกรำงานไงสิ่งที่ทำมันต่างกัน
จ้ะ
แต่ถามว่าเห็นป้าต๋อยโอ้โหเป็นคนใจดีมากดูลักษณะคือเป็นคนใจดี พอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้เอามาเวลเข้ามาลูกมาหลานมา
จ้ะ
แล้วก็อยู่กับเขาอย่างมีความสุขก็เลยทำให้เป็นยาชูกำลังให้กับตัวป้าต๋อยเองนะคะแต่ว่า
จ้ะ
ก็เนี่ยก็ให้เขาเติมต่อชีวิตให้ป้าต๋อยอยู่นานๆให้อยู่กับเขา
จ้ะ
ดูความสำเร็จของเขาให้ได้ครบทั้ง5คนนะคะ
จ้ะ
นะเรื่องของการร้องเพลงเป็นคนที่มีเสียงเก๋นะเป็นคนชอบคือชอบเสียงอะ
จ้ะ
เวลาที่ปล่อยเสียงออกมาแล้วเนี่ยคือมันเหมือนกับ ฉันร้องแบบสบายๆปล่อยเสียงทวงสัญญานี่ดังแววมาจากสาวบอนอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่เหมือนกับไม่ได้มีการปั้นแต่งอะไรเลยอะใสซื่อมากนะคะเพียงแต่ว่าในบางช่วงคือด้วยทำนองเพลงใหม่เนี่ยเพลงนี้ค่อนข้างจะร้องเข้ายาก
จ้ะ จ้ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะได้ทำเขาเรียกว่าทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจมาได้ดีที่สุดแล้วสำหรับวันนี้โชคดีค่ะ
จ้า
เราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตของเด็กๆเนี่ยจะได้เรียนมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าบางทีแล้วบ้านเราก็อาจจะไม่พร้อมกับหลังอื่นแต่ให้วิชาชีพแบบนี้ครับให้เขาได้รู้จักงานติดตัวไปอย่างเช่นปลูกผักหักฟืนอย่างเงี้ยครับให้เขาได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนตั้งแต่เด็กๆเลยผมเชื่อว่าป้าต๋อยสอนได้และป้าต๋อยเก่งด้วย
จ้ะ จ้ะ
นะ
จ้ะ
สอนเขาตั้งแต่บัดนี้แหละครับเนี่ยอันนี้ดีมากเลยอะ
จ้ะ จ้ะ
นะจ๊ะส่วนในเรื่องของการร้องเพลงเห็นด้วยนะเป็นแบบ เป็นบ้านๆดีอะเราชอบในสำเนียงนะครับตอนนี้มันจะมีปัญหาตรงเนื้อเพลงบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันกลายเป็นความน่ารักนะสาวสู้ทนร้อนฝนรอคอยข่าว แต่ป้าเขาจะร้องว่าน้ำฝนรอคอยข่าว
อ๋อน้ำฝนชื่อเด็กแถวบ้านใช่ไหม
น้ำฝนอะไรอย่างนี้เราก็แบบน่ารักดี
ก็เขา ร้องเพลงว่าอีน้ำฝนมารอคอยข่าวอยู
แล้วอะไรรู้
่
โอ
ป่ะ
้
นี่
พวกคุณนะไม่รู้พวกคุณตกยุคแล้ว
อ๋อขอโทษขอโทษใช่
ทำดีแล้วล่ะครับน่ารักแล้วสู้สุดๆแล้วขอให้โชคดีครับป้า
น่ารัก
จ้ะ
ต๋อย
ขอเชิญแชมป์11 สมัยของเราป้าแอ๋วบนเวทีจ้า แชมป์11 สมัยของเราป้าแอ๋วจากเพชรบูรณ์นะครับนี่กองทุนเงินล้านของแม่ที่กู้มาทำนาเป็นหนี้ 198,000 บาทตอนนี้ลดหนี้ไปได้ 110,000 บาทเหลือ 88,000 บาทครับ อีกหนึ่งคนสู้ชีวิตคนใหม่ป้าต๋อยจากบึงกาฬนะครับหนี้กองทุนหมู่บ้านที่กู้มาลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่งเป็นหนี้ 55,000 บาทนะครับถ้าพร้อมแล้วผมจะขอ1คะแนนแรกจากพี่เอเชิญครับ
ป้าแอ๋วและป้าต๋อยครับเราเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ใครพลาดโอกาสไม่ได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้อย่าท้อแท้นะครับต้องเลือกด้วยเสียงเพลงจริงๆขออนุญาตเลือกครับ
1คะแนนแรกจากคณะกรรมการนะครับพี่เอจะให้ใคร ป้าต๋อยคนสู้ชีวิตคนใหม่หรือป้าแอ๋วแชมป์11 สมัยของเรา
ป้าแอ๋วครับ
ป้าแอ๋วครับ
คุณค่ะ
1-0นะครับป้าแอ๋วนำอยู่1คะแนนตอนนี้ป้าแอ๋วต้องการอีก1คะแนนเท่านั้นนะครับ1คะแนนนี้จะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปหรือไม่แต่อีกหนึ่งคนเปลี่ยนไปแน่นอนเพราะว่าเขาต้องกลับบ้านครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญพิธาครับ
พวกเราให้กำลังใจทั้งสองท่านนะคะถึงเวลานี้มีท่านเดียวที่จะได้เข้าไปมีโอกาสเลือกไมค์หมดหนี้ จากการร้องเพลงและถ้าขอเลือกค่ะ
1คะแนนแรก ได้ไปเรียบร้อยสำหรับป้าแอ๋ว1คะแนนที่2จากพิธานะครับ ป้าต๋อยก็ต้องการมันเช่นเดียวกันแต่ป้าต๋อยจะได้รับมันหรือไม่ขึ้นอยู่กับพิธาครับ
พี่แอ๋วค่ะ
ป้าแอ๋วครับ
คุณค่ะ
2-0นะครับผมป้าแอ๋วได้เป็นแชมป์อีก1สมัยได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้ครับพี่สุครับ1คะแนนให้ใครครับ ป้าแอ๋วนะครับ เอาละครับ วันนี้ 3-0 คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ ป้าต๋อยไม่ได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้ไม่เป็นไรนะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
สู้ต่อไปนะ
จ้า
มีหลานๆรออยู่
จ้า
ความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่มอบให้ กับป้าต๋อยรออยู่ที่บ้านแล้ว5หัวใจด้วยกันนะครับรับ 5,000 บาทกลับบ้านครับ
แม้วันนี้ป้าต่อยจะหมดหนี้ไม่สำเร็จแต่เชื่อว่ากำลังใจและความรักมากมายที่ได้จากครอบครัวจะเป็นพลังให้เธอสามารถสู้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข ช่วงหน้ากลับมาลุ้นไปกับการเลือกไมค์หมดหนี้ของป้าแอ๋วเธอจะทำสำเร็จหรือไม่ลุ้นกัน